ฮานอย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  นี่ลองเพลงมาเลย อ่ะตามต่อนะคะ อันนี้ฮานอยเมื่อวานนะคะ ผลออกพิเศษ เอ่อผลออกเมื่อวานเนาะเดี๋ยว อ่ะประหยัดนะคะประหยัด พิเศษห้าแปดห้าแปดห้า เก้าเจ็ด ปกติ เจ็ดแปดแปด เจ็ดเก้า วี ไอ พี หกเจ็ดหนึ่ง หกห้า นะคะโอ้ น่าเสียดายเนาะนี่ ชอบตัวนี้มากกว่านะจ๊ะอ่ะ ตามต่อนะคะ ฮานอยเอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่ะ จอเน้นตัวเลขที่มาเยอะนะคะ เด่นรูดวิ่งได้เลยนะจ๊ะนี่ เจาะเน้น นี่ เมื่อวานแต่ว่าตัวนี้มามาเฉพาะกิจอยู่นะเมื่อวานเนาะ สาม สอง อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะ เน้นๆเนาะ วันนี้นะคะตัวที่ชอบ ชอบศูนย์นะคะ ใครรูดวิ่งนะคะ ศูนย์ แปดสองศูนย์ สองศูนย์แปด แปดศูนย์สองอ่ะ ฮานอยวันนี้นะจ๊ะ ชุดเดียว สามตัว สองตัว อ่ะสองศูนย์ศูนย์แปดนะจ๊ะแปดสองศูนย์สองศูนย์แปดแปดศูนย์สองนะคะฮานอยวันนี้เนาะ อ่าใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะทั้งหมดทั้งปวง บุญดวงวาสนาของตัวเรานะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์นิดหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ สบายสบายนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมาเขียนต่องวดใส่กันแบบนี้เนาะประหยัดนะคะ save save life นะจ๊ะ วันพรุ่งนี้ก็เขียนใส่นี่ได้อีกเนาะประหยัดนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ตัวเลขน้อยนะคะใครชอบก็ตามนะจ๊ะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะสูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามฮานอยนะคะ